ชื่อณัฐพรทับทิมศรีนะคะ ปัจจุบันทำงานรับจ้างทำบัญชี ปกติก็จะทำที่บ้านด้วย ทำที่สำนักงานด้วยเหมือนกัน ปกตินั่งทำงานก็ถ้าถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าปิดงบก็จะเป็นประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง แต่ถ้าหน้าปิดงบนี่ก็ สิบ สิบห้า ชั่วโมง บางทีก็ถึงตีสองเหมือนกัน ปัญหาที่เจอก็คือนั่งนานๆแล้วก็จะปวด ระหว่างก้นกบพวกนี้ แล้วก็จะเมื่อยหลัง ทีนี้นั่งทำงานมากๆ เราก็ถ้านั่งเมื่อยมากมันก็ทำให้เราทำงานไม่ทน ก็เลยเริ่มมองหาเก้าอี้ที่ว่าเออเก้าอี้ไหนจะทำให้เรานั่งแล้วทำงานได้นานนั่งแล้วไม่เมื่อย เริ่มแรกก็ search Google อะ search Google search พันทิปอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออ เก้าอี้ยี่ห้อไหนนั่งแล้วดี แล้วเราก็เข้าไปหาข้อมูลของ Hara Chair ทีนี้ก็มีใน Facebook มีให้ให้ add เพจขึ้นมาว่ามีทดลองนั่งฟรีนะ ทดลองนั่งได้สาม รู้สึกตอนนั้นน่าจะจำไม่ผิดว่าเป็นสามวันเนาะแล้วก็เออมันมันตอบโจทย์เราตรงที่ว่า คือไปหาหลายยี่ห้อแล้ว ก็แค่ได้ไปลองนั่งที่ห้าง คือการนั่งลองที่ห้างนะเราก็มองว่า มันไม่ใช่การนั่งนาน นั่งแป๊บเดียวเราก็รู้สึกว่ามันนุ่มแหละ ใช้ได้ใช้ดีทุกยี่ห้อเหมือนกันหมด แต่ถ้าอย่าง Hara Chair มีมาให้มองว่าให้เราได้นั่งสามวัน ก็มาคุยกับแม่คุยกับลูกสาวว่า เอ้ย มันก็ดีนะ อย่างน้อยเราได้ลองนั่งตั้งสามวัน เราจะได้รู้ว่ามันดีจริงไหม มันสมราคาไหม เพราะราคาเก้าอี้ก็สูงอยู่พอสมควรเนาะ แล้วก็เลยเออ ก็เลยลองกดทดลองดู แล้วหลังจากทดลองนั่งเราก็มีความรู้สึกอืมมันดีใช้ได้ ครั้งแรกเลยเนาะ เจอเบาะสองชิ้นก็รู้สึกแปลกๆ เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะนั่งได้เหรอ เราต้องลองไหม ตอนไปลองที่ห้างก็ บอกลูกสาวว่ามันก็แปลกๆเนาะ แต่พอเลือกตัวทดลองนั่งมาลองแล้วเราก็ครั้งแรกเลยลองก็แปลกๆอยู่ ยังไม่ชิน จนพี่ชายก็มา พี่ชายมาบ้านก็มาเจอเหมือนกัน พี่ชายก็บอกเก้าอี้เลยวะ <laughs> มีสองเบาะอย่างเงี้ย แล้วก็เลยบอกว่าพี่ เฮ้ย พี่ลองนั่งดิ มันดีจริงนะ หนูลองไปหนึ่งวันโอเคเลยนะ มันดี คือมันไม่ปวดก้น จากเดิมที่นั่งที่หนูนั่งตัวตัวเก่าอ่ะนั่งทำงานแปดชั่วโมงนี่ก็เริ่มเมื่อยก้นแล้วต้องบอกแม่ว่า เฮ้ยลุกเถอะแม่หนูเมื่อยมากเลยขอลุกไปเดินก่อน แต่พอมาตัวเนี้ยเออมันนั่งได้มากกว่าแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงนั่งได้บางทีนั่งทำงานถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มได้เลย อ่า มันก็ไม่เมื่อย มันตอบโจทย์ อยากฝากนะคะถึงพวกที่เพื่อนๆที่นั่งทำงานที่ใช้ชีวิตอยู่บนเก้าอี้ ซะส่วนมาก ก็อยากแนะนำ Hara Chair ลองดูค่ะ อันนี้ตอบโจทย์ตรงที่ว่าคุณทดลองนั่งได้ คุณทดลองนั่งแล้วคุณจะรู้ว่าเออมันตอบโจทย์คุณไหม คุณนั่งแล้วรู้สึกไม่เมื่อยหลัง ไม่เมื่อยคอไหม ไม่เมื่อยก้น นั่งนำทำงานนาน ได้นานๆไหม ถ้าคุณทดลองแล้วคุณพอใจ Hara Chair ตอบโจทย์คุณไหม ก็ลองเลือกดูค่ะ